สวัสดีครับ บุรีรัมย์เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะครับ วันนี้ผมก็ได้พาแม่น้อยนะครับ นานแล้วนะครับ ที่ได้พาแม่น้อยมาถูต้นไม้นะครับ นี่ครับผมให้แม่น้อยมีผมก็เสียบอันนี้ไว้อยุคกไม้นะครับ เดี๋ยวพอดีผมก็สิได้ไปสาดน้ำให้ช้างนะครับ เดี๋ยวเบิ้งบรรยากาศเลยครับ ที่การถูกกไม้นะครับ ท่านแห้งนะครับ โดนเลยก็ค่อยได้เอามาถูครับโดนเลยเนาะครับที่ผมว่าไม่ค่อยได้มีเวลาเอาไปหน่อยออกมาถูครับนั่นแหละครับนี่ครับคือความสุขของเขาครับท่านแห้งกับถูแห้งท่านคอยกับถูคอยครับผมมากับสารน้ำให้เพิ่นคือใจนะครับเบิ่งเอาเลยครับพี่น้องถอยถอยถอยคุยดิ นี่ครับ ครับ ผมต้องขอโทษหลายๆ ด้วยครับ ที่มีเพิ่นคอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะ ว่าเป็นหยังคือบ่ค่อย คือบ่พาน้องธันวาไปเดินเล่น ไปเดินเยี่ยมบ้านนั่นบ้านนี่ หรือว่าไปพาน้องธันวาไปทัวร์บ้านนั่นบ้านนี้จั่งซี้นะครับ คือน้องเลิศรักจั่งซี้นะครับ เพราะว่าผมต้องขอโทษด้วยครับ เพราะว่าน้องธันวาของเฮาก็อยู่ในช่วงในการกำลังฝึกนะครับผม ก็ได้ฝึกแล้วก็ได้ทบทวนอยู่แต่ละมื้อนะครับ ว่าเฮาก็สิปล่อยให้เพิ่นเล่นแบบจั่งซั้นยังบ่ทันได้ได้เด้อครับผม ผมต้องขอโทษนำหลายๆ ครับผม เพราะว่าช่วงนี้หมอเพิ่นก็ได้บอกว่าโรคอันนี้แบบติดต่อกันนะครับ เฮาก็บ่ฮู้ว่าช้างตัวใดแบบมีเชื้อมีหยังซี้นะครับ เพิ่นว่ามันติดต่อกันทางน้ำลายน้ำหยังจั่งซี้นะครับ เป็นการสัมผัสอิหยังจั่งซี้ เฮาก็บ่ค่อยอยากกล้าพาไป ไปเบิ่งไปเล่นไปหยังนำกันจั่งซี้นะครับ ผมก็สิ เดี๋ยวคันผมมีโอกาสต้องไปแบบจั่งซั้นแท้ครับ เดี๋ยวผมพาน้องธันวาไปแน่นอนครับผม พาคอนเทนต์ครับ พาไปครับ ผมก็สิให้เบิ่งแบบจั่งซี้นะครับเนาะ ครับ การเว้าการจาหรือว่าการพูดอิหยังของหมู่ผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อครับผม บางครั้งผมก็อาจสิบ่ได้มีเจตนาอยากให้พี่น้องแบบม่วนจั่งซี้นะครับ ผมก็การที่ช่องพลายบุญส่งน้องธันวาของเฮานี่ก็สิแบบบ่คือ ผมก็สิเฮ็ดแบบคือเพิ่นล่ะ แต่ว่าเฮาก็สิ คาแรคเตอร์ของเฮาก็สิแบบบ่คือ เพราะว่าบุญส่งเฮาก็สิไปปล่อยเล่นคือจั่งหมู่ช้างน้อยเพิ่นสิบ่ได้นะครับผม เพิ่นก็ใหญ่แล้วจั่งซี้นะ ผมก็สิเฮ็ดให้เบิ่งอันนั้นอันนี้แหน่จั่งซี้นะครับผม จั่งใดก็ติดตามให้กำลังใจช่องพลายบุญส่งน้องธันวานำเด้อครับผม คันพวกผมสองคนเฮ็ดหยังบ่ดีหรือว่าเฮ็ดจั่งใดบ่ถูกบ่หยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับผม เป็นกำลังใจให้พวกผมครับ หรือว่าอยากให้ผมเฮ็ดคลิปอิหยังให้เบิ่งก็คอมเมนต์เข้ามา เว้าจาพูดคุยกันได้ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจครับ วันนี้ผมก็ปล่อยให้แม่น้อย เดี๋ยวผมไปสาดน้ำอีกก่อนครับ ให้แม่น้อยได้โอกาสม่วนๆ นะครับ นี่ครับ ช้างเพิ่นได้ถูได้หยังเพิ่นก็สิมีความสุขจั่งซี้ครับ เพิ่นก็สิแบบ จั่งใดล่ะครับ มีความสุขอะนะ น่ะ เห็นบ่ ดำดำแล้วเด้ครับผม บางหันก็เล่นดินหลายครับ บ่ได้เวลาฝน ถืกฝนถืกหยังไง เพิ่นเอาหางตีกกไม้แล้วครับ เออ หางสิหลุดเด้ นะครับ หางงอกครับ หางขาวเบิดเลยครับแม่น้อยเนาะ คือสิคันแฮงนะครับผม เบิ่งครับผม เออ ถูไป ถูไป เป็นถอย ถอย ดูแล้ว ดูดิ เอาไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เข้าไปเข้าไป เนี่ยเนาะครับ ผมคิดว่าแม่น้อยสงสัยคงอยากกลับบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวผมก็สิได้พาแม่น้อยกลับบ้านเนาะครับ มื้อหลังผมก็สิได้พาตัวใหม่ ออกมาถูเลยครับบ่ฮู้ว่าจะเป็นตัวใดครับ มันมีเวลา ก็จั่งซี้แหละครับ ผมเอามาแหน่ ควาญเทนเพิ่นมาแหน่ พี่เล็กเพิ่นเอามาแหน่ครับ ต่างคนก็สิต่างซอยกันนะครับ ครับ จั่งใดก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับผม ที่สู้กับงานครับ ว่าสิหนักสิเบาก็ขอให้ทุกคนอดทนสู้ไป ผ่านไปด้วยกันเด้อครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้หมู่ผมสองคนนำเด้อครับผม ควาญเทน กับควาญเตยครับ ช่องพลายบุญส่งน้องธันวาครับ ก็สิได้มีกำลังใจถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม นี่ครับ คันเนี่ยจังซี่ครับผม สวัสดีครับ แล้วก็สิปล่อยให้เพิ่นถูจักหน่อย เพิ่นก็สิขอตัวลาพาเพิ่นกลับบ้านเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมไปสาดน้ำจักหน่อยครับ ครับ จั่งใดก็สิขออนุญาตพาช้างกลับบ้านก่อน เข้าหลักก่อนนะครับผม เพิ่นก็สิได้พอแล้วว่าครับ โอ้ คอนเทนต์มาพอดีครับผมครับ <laughs> เฮ้ย ใช่เลย คอนเทนต์มาพอดีครับ เฮ้ย ใช่เลยครับ ฮะ โอ้ ครับ สวัสดีครับ